สวัสดีค่ะทุกคน ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ มืดหน่อยนะคะ ขออภัยเนาะ เพราะว่าเราต่างคนต่างเลิกงานแล้วเราก็มาเซตเครื่องช่วงเย็นนะคะเนาะ เราซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในต่างประเทศนะคะ เราต้องเรียนรู้เองทั้งหมดไม่มีพนักงานมา service หน้า หน้างานให้เรานะคะ เราต้องเรียนรู้เองถ้าสงสัยก็โทรไปถามเขา เขาก็จะตอบเราในเวลาทำงานนะคะ ในเวลาทำการของเขาเนาะ เรียนรู้กันไปนะคะ เครื่องตัดหญ้าตัวใหม่ ลุงกำลังใช้มือถือบังคับว่าเขาจะสิ้นสุดการเดินขอบนอกตรงไหนนะคะ ก็จะพูดไปประกอบไป ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ หลังจากที่ลุงนะคะเดินตามเครื่อง เดินตามเครื่องตัดหญ้านะคะ แล้วก็ใช้มือตัวเอง กับโทรศัพท์นะคะ ขยับซ้ายขยับขวาให้เป็นแนวนะคะ ด้านข้างจะห่างจากขอบสนามจริงประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบเซนติเมตรเนาะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ลุงก็จะเดินไปจนรอบๆเลยนะคะ รอบๆสนามหญ้ารอบบ้านเลยนะคะ แม้กระทั่งตรงจุดกลางของดอกไม้นะคะ ลุงก็จะทำทำหนึ่งแผนที่หนึ่งแผนเขาเรียกว่าอะไร แผนการเดินที่หนึ่งก็คือรอบนอกเลยนะคะ รอบนอกของบ้าน รอบรอบสนาม รอบสนามใหญ่ตัวจริงเลยนะคะ ก็จะเดินไปก่อนหนึ่งรอบให้ชนนะคะ แล้วก็จะมาทำ step สอง step สองก็คือตรงกลางเห็นไหมคะ ตรงที่มีมีมีเหล็กตรงที่ป้าโมนาเคยปลูกผักชีตรงซ้ายมือมุมมุมซ้ายมือที่มองเห็นนะคะ ที่เหล็กขาวๆนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาจะทำลูกศรให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือ step สองนะคะ step สองเราก็เดินวนรอบอีกเหมือนเคยนะคะ พอหลังจาก step สองเสร็จไปแล้วเราก็จะเริ่มทำ step ที่สาม step ที่สามก็คือตรงที่มีหลอดไฟเนี่ยกลมๆเนี่ยค่ะสาม สามอันกลมๆที่มองเห็นนะอันนี้ step สามเราก็จะต้องทำลุงก็จะต้องมาเดินรอบรอบอดอกไม้ step สามนี้อีกพอเราเดินเสร็จแต่ละรอบมันก็จะให้ confirm นะคะว่า step หนึ่ง step สองแล้วก็ step สามนะคะ หลังจากที่เรา set up สาม step ไปแล้วนะคะ เราก็ เครื่องตัวเนี้ยพอหลังจากที่เรา set up ไป step สาม สาม step ไปเรียบร้อยแล้ว เครื่องตัวเนี้ยเขาก็ จะ confirm ว่าแผนที่ที่เธอให้เว้นไว้คือ step หนึ่ง สอง สามให้วิ่งแค่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะวิ่งเขาเรียกว่าอะไร test นะคะ test ว่าว่าใช่หรือไม่ใช่เขาก็วิ่งเขาก็วิ่งโดยที่ว่าลุงไม่ต้องเดินตามอ่ะ ไม่ต้องเดินตามอีกเขาก็ test ไปนะคะป้าโมนาก็ยืนมองห่างๆยืนลุ้นห่างๆนะคะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งหรือว่ารอบหนึ่งที่ เขาวิ่งไปแล้วแล้วเขาก็มีการเตือนนะคะเพราะว่า ตอนที่เราตั้งค่าตอนเนี้ยตอนที่เราตั้งค่าเนี้ยมันมีฝนตกใช่ไหมคะพอมันมีฝนตกอ่ะ พลาสติกที่เรายังไม่ได้แกะออกจากตัวเครื่องอ่ะ เขาก็บอกว่ากำลังมีฝนตกนะฉันตัดต่อไม่ได้เออเราก็แปลกว่าเฮ้ยแท้จริงอ่ะฝนมันหยุดแล้วทำไมมันวิ่งต่อไม่ได้นะคะ จนเราต้องถอดพลาสติกที่เราหุ้มไว้พลาสติกใสๆที่เขาหุ้มไว้ตรงระบบกดระบบเปิดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นของใหม่เราก็ยังไม่อยากแกะใช่ไหมคะแต่ไอน้ำไอน้ำจากการที่ว่า ฝนมันฝนมันตกมาก่อนนะคะฝนมันตกมาก่อนแล้วมันมีไอน้ำอ่ะมันทำให้เครื่องบอกว่าฝนตกนะคะพอเราถอดพลาสติกออกเครื่องก็วิ่งได้เช่นเคยค่ะนะคะอันนี้ก็คือแปลก ที่ที่เราคิดว่าเครื่องใหม่แล้วมันจะมารู้ดีอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ก็ ตอนนี้เราแกะพลาสติกออกแล้วก็โอเคนะคะเนาะอันนี้ก็คือพอพอนั้นก็สรุปว่าวันนี้เขา ทำโปรแกรมได้แค่นั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะลองให้ลุงสั่งงานดูว่าเขาจะทำงานอย่างที่เราทำไว้ของคืนนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวป้าโมนาจะทำให้ดูตอนกลางวันอีกนะคะอันนี้เป็นตอนคืนที่วันที่เราเซตเห็นไหมคะบรรยากาศเนาะบรรยากาศสวิตวิทวิวนู่นเครื่องเครื่องตัดหญ้าเขาไปอยู่ในจุดที่เขาให้อยู่แล้วนะคะตอนแรกเราทำจุดให้เขาอยู่ติดกับกำแพงด้านขวามือนะคะแต่สุดท้ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่โอเคนะคะก็เลยต้องย้ายให้เขามาอยู่จุดนี้พอย้ายมาอยู่จุดนี้แล้วสัญญาณโอเคนะคะเนาะวันนี้ป้าโมนาก็พาชมบรรยากาศกลางคืนแล้วก็พาชมเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่ของบ้านป้าโมนานะคะได้เบาแรงลุงเนาะ เบาแรงลุงก็คือ <laughs> เบาทั้งแรงเบาทั้งกระเป๋าของลุงเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ป้าโมนาขอกล่าวคำว่าสวัสดีขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะชีวิตบ้านๆเมียฝรั่งต่างแดนเนาะ ก็อยู่แบบบ้านๆอยากจะบอกว่า อยากให้รักกันอยากให้ เอ็นดูและดูแลกันลุงไม่เลิกนะคะลุงยังไม่เลิกนะคะทำต่ออีกแล้วนะคะยังไม่พอใจเนาะถ้าเราไม่พอใจระบบเดิมเราก็สามารถลบได้นะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ